วันนี้มาทดสอบหุ่นยนต์ทำความสะอาดที่ห้างไอคอนสยามกันนะครับ วันนี้เราเอาหุ่นมาสองรุ่นฮะมาทดสอบให้ทางไอคอนดูนะครับ แล้วก็เริ่มจากการสแกนแผนที่ก่อนครับ เราต้องพาหุ่นยนต์เดินดูรอบๆ เพื่อให้เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้สามารถสร้างแผนที่ขึ้นมาเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำแผนที่เหล่านี้เนี่ยมา fine-tune นะมาจัดการรายละเอียดนะครับ หลังจากที่เราเห็นแผนที่แล้วจะรู้ว่าอะไรตั้งอยู่ตรงไหน หุ่นยนต์ยืนตรงไหนในแผนที่นะครับ ตรงไหนจะให้มันเข้า ตรงไหนจะไม่ให้มันเข้า เราสามารถมาขีดเส้นก็เรียกตั้ง virtual wall นะครับได้ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมทำงานนะครับ เราเริ่มจากโหมดถูพื้นก่อน โหมดนี้จะเป็นโหมดที่เงียบแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงมันได้เลยครับ เพราะว่าเสียงมันเบามากครับนะนะฮะนี่ก็เป็นการถูพื้นไปเรื่อยๆครับ ทดลองอุปสรรคกันหน่อยฮะ โอ้โห มีการกระโดดไปด้านหน้านะครับ ก็สรุปว่าหุ่นยนต์ผ่านครับ ทดสอบแบบโหดกันนิดนึง เอาน้ำมาราดกันเลย ทดสอบระบบดูดน้ำมันก่อนนะครับ ที่จะใช้ระบบออโต้นะฮะ ก็นี่ฮะดูประสิทธิภาพการดูดน้ำกันหน่อย มันสามารถที่จะดูดน้ำได้อย่างสบายๆครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ ผมว่าน่าจะดังกว่าเบากว่าเครื่องดูดฝุ่นอีกนะครับเรื่องเสียงนี้ก็ผู้ประกอบการในพื้นที่ก็บอกว่าโอเคผ่านแห้งเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการทดสอบเรื่องของการดูดน้ำและเรื่องเสียงขณะดูดน้ำไปได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเอาละครับ คราวนี้ก็มาวิ่งออโต้ขัดพื้นกันเลยครับ เจ้าหุ่นยนต์ก็จะพ่นน้ำลงไปที่พื้นแล้วก็ขัด แล้วก็ดูดน้ำกลับนะภายในเวลาเดียวกันนะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะฮะรอบๆพื้นที่ที่เรากำหนดไว้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำงานของหุ่นตัวนี้นะครับทำนอกเวลางานที่คนไม่เยอะเนี่ยก็จะดีกว่านะมันจะเก็บความสะอาดได้เรียบร้อยครบถ้วนทุกตารางนิ้วนะครับ แต่ถ้าทำตอนคนเยอะๆนี่มันอาจจะหลบไปหลบมานะฮะอาจจะเก็บพื้นที่ได้ลำบากนิดนึง ภาพรวมๆโอเคครับ ต่อมาครับมาจัดการโหมดหนักเลยครับลานจอดรถไอคอนสยามที่เราเห็นนะฮะมันก็จะมีสีทาที่พื้นเนี่ยครับนะแล้วก็เอ่อมันก็จะทำความสะอาดไปเรื่อยๆครับนะก็ทำได้สบายมากหายห่วงนะยิ่งทาสีเรียบๆแบบนี้หุ่นยนต์สบายมาก ใครสนใจก็ติดต่อทักมาได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ